สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ รังเหย้าแห่งมนต์ขลังจีนเปิดโฉมสังเวียนแข้งดวลทีมชาติไทย สนามประวัติศาสตร์บอลจีน สื่อจีนนะครับอย่างเบนจิยังเดลี่รายงานแมตช์ชี้ชะตาระหว่างทีมชาติจีนจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติไทยในศึกคัดบอลโลก 2006 รอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่ 5 วันที่ 6 มิถุนายนที่จะถึงนี้ ทางสหพันธ์ฟุตบอลจีนได้ทำการเลือกสนามแข่งขันสังเวียนแข้งที่จะใช้ดวลกับทีมชาติไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือสนามเซินหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์สเตเดียม ที่มีความจุของสนามมากถึง 60,000 กว่าที่นั่งเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเมืองเซินหยางเคยมีสถิติประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญต่อวงการฟุตบอลจีนเนื่องจาก เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 2001 จีนเอาชนะทีมชาติโอมาน 1-0 ที่สนามกีฬา ลูลี่เฮอร์และเข้าสู่รอบสุดท้ายในศึกบอลโลก 2002 เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีมชาติจีนดังนั้นเซินหยางจึงกลายเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงสำหรับฟุตบอลจีนท่านี้มาซาดาอิจินะครับหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยบุกเยือนทีมชาติจีนแมตช์ชี้ชะตาคัพบอลโลกโซนเอเชียในวันที่ 6 มิถุนายนนี้ซึ่งทัพช้างศึกจำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะสถานเดียวเท่านั้น ด่วนตอบแล้วเอราวัณ การ์นิเย่เปิดใจหมดเปลือกสาเหตุที่แท้จริงเลือกทีมชาติไทยเอราวัณ การ์นิเย่นะครับได้เปิดใจหมดเปลือกล่าสุดสาเหตุที่แท้จริงเลือกทีมชาติไทยเอราวัณ การ์นิเย่ผมอยากช่วยทีมชาติไทยเอราวัณ การ์นิเย่แข้งสารประโยชน์ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสจากโอลิมปิกลียง เปิดใจหมดเปลือกสาเหตุสำคัญที่แท้จริงที่ตัดสินใจเลือกเล่นกับทีมชาติไทย ผมอยากเปิดประสบการณ์ใหม่และอยากช่วยทีมชาติไทยไปโอลิมปิกซึ่งเป็นโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสอีกด้วยเป็นบ้านเกิดของตนเองผมรู้ว่ามันเป็นไปได้ยากแต่ก็อยากจะช่วยอยากมาลองเปิดหูเปิดตาบ้างเพราะรอทีมชาติฝรั่งเศสมานานแล้วก่อนที่ผมจะตัดสินใจผมได้ปรึกษากับทนานเพลชักโค้ชชุดใหญ่ของลียงปัจจุบันเป็นอดีตผอ.อะคาเดมี่เขาก็แนะนำผมว่าไม่ต้องรอฝรั่งเศสหรอกให้ไปเล่นประเทศของคุณแม่ก็ได้ซึ่งคุณแม่เองท่านก็อยากให้ผมมาเล่นให้กับทีมชาติไทยมากส่วนเรื่องการขยับขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ผมก็อยากให้ไปทีละขั้นด้วยอายุที่ผมกำลังอายุน้อยอยู่ ก็อยากจะทำให้ดีที่สุดกับทีมชุดU23 ปีซึ่งทางเอเย่นบริษัทเดียวกันกับอเล็กซานดรา ลากาซัตก็ได้แนะนำตัวผมเองว่าตอนนี้ผมอายุยังน้อยยังมีโอกาสติดทีมชาติฝรั่งเศสอยู่ซึ่งหากอนาคตจะเรียกติดทีมชาติก็ยังเกิดขึ้นได้ตอนนี้เลยอยากโฟกัสเต็มที่กับการลุยศึกU23 ปีให้กับทีมชาติไทยก่อนนะครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขช็อตธีรศิลป์แดงดานะครับซัดตุนข่าย2เกมติดพาบีจีปทุมคว้าชัย เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับก็หน้าเบอร์หนึ่งของเมืองไทยโชว์ฟอร์มโหดต่อเนื่องยิงประตูพาบีจีปทุมยูไนเต็ดบุกคว่ำเชียงรายขาบ้านเรียกได้ว่าฟอร์มโหดนะครับ เจ้าตัวหายจากอาการบาดเจ็บแล้วซึ่งจะได้เป็นตัวเลือกในแดนหน้าให้กับมาซาดะอิจิพบกับทีมชาติจีนนะครับพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา สมนัสยันเว็บฟีฟ่าเชื่อไทยลิ้วคัดบอลโลกเว็บไซต์ของ FIFA.com นะครับของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าเปิดเผยแพร่บทสัมภาษณ์ของเจ้าแบงค์สมนัสเหมือนตาก่อนหน้าทีมชาติไทยในวัย 21 ปีจากสโมสร OS ลูเวนทีมชั้นนำในลีกสูงสุดของเบลเยียมในหัวข้อการไปเล่นในยุโรปและการต่อสู้เพื่อไปฟุตบอลโลกโดยสมนัสเหมือนตาเปิดเผยถึงประเด็นดังกล่าวระบุว่าการไปเล่นกับ OS ลูเวนถือเป็นฝันตั้งแต่เด็กๆที่ได้ไปเล่นในยุโรปครับซึ่งก็ต่างจากไทยมากเพราะยุโรปให้ความสำคัญกับสภาพร่างกายตนจึงต้องพัฒนาร่างกายมากขึ้นอดทนรอโอกาส เป็นการท้าทายว่าจะไปได้ไกลสักแค่ไหนส่วนโอกาสบนเวทีฟุตบอลโลกของทัพช้างศึกทีมชาติไทยหลังจากการแข่งขันในรอบคัดเลือกรอบ 2 นัดที่ 3 กับนัดที่ 4 ที่บุกไปเสมอเกาหลีใต้ 1-1 เจ้าตัวยิงตีเสมอให้ด้วยและมาแพ้สมขาวในบ้าน 3-0 ตามหลังที่ 2 จีนมี 7 แต้มสุพนัทเหมือนตากล่าวว่าผมรู้สึกว่าเราจะเข้ารอบต่อไปได้นะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำได้ชัดเจนว่าความหวังคือไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย คู่แข่งไทยจัดหนักบทสรุปทีมชาติซาอุดิอาระเบียU23 ปีพบกับทีมชาติอินโดนีเซียU23 ปีทีมชาติซาอุดิอาระเบียU23 ปี ทีมคู่แข่งร่วมกลุ่มไทยในการแข่งขันU23 ปีชิงแชมป์เอเชีย ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นที่ประเทศกาตาร์ช่วงกลางเดือนเมษายนนี้ประเดิมลงอุ่นเครื่องนัดแรกพบกับทีมชาติอินโดนีเซียชุดU23 ปี ภายใต้การนำทัพของซินตายังหัวหน้าโค้ชชาวเกาหลีใต้สถานที่การแข่งขันสังเวียนแข่งที่ประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ปรากฏว่าซาอุดิอาระเบียชุดU23 ปีทีมคู่แข่งไทยบนเวทีเอเชียจัดหนักจัดเต็มเอาชนะอินโดนีเซียชุดU23 ปีไป 3-1 ตอนนี้ก็ละอิสระศรีทโลพร้อมด้วย มาซาดะอิชิอิเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดU23 ปีลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2024 รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 15 เมษายนถึงวันที่ 3 พฤษภาคมนี้ โดยทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม C ร่วมสายกับซาอุดิอาระเบียอิรักและทาจิกิสถานเป้าหมายสำคัญคือชิงตั๋วไปลุยโอลิมปิกเกม 2024 รอบสุดท้ายครั้งประวัติศาสตร์ที่กรุงปารีสที่ประเทศฝรั่งเศสโดยทัพช้างศึกชุดU23 ปีพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียในวันที่ 19 เมษายนนี้นะครับ ชนาธิปของขึ้นชี้หน้าแข้งเชียงรายแฟนบอลถูกใจท่าจุปาก นานๆจะเห็นนะครับเมสซี่เจชนาธิปสงกสินโดนเข้าหนักถูกยั่ว ชี้หน้าสวนเกมไทยลีกบีจี บุกชนะเชียงราย ควันหลงนะครับในศึกลีเวอร์ไทยลีกฤดูกาล 2003-2004 นัดที่ 24 สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้บีจีปทุมยูไนเต็ด2-3 บีจีมี 41 คะแนนรั้งอันดับที่ 4 ของลีกส่วนเชียงรายนะครับแพ้ 6 นัดติดต่อกันมี 26 คะแนนรั้งที่ 10 โดยมีแต้มห่างโซนตกชั้นแค่ 3 แต้ม เกมดังกล่าวถูกพูดถึงในโลกโซเชียลมีเดียนะครับจังหวะของขึ้นเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์เริ่มจากถูกบรรพกิจพรหมณีเข้าหนักก่อนจะขอโทษจบไปตรงนี้แต่มิเกลเบียนสโคนินี่เข้ามายั่วยุจนมีปากเสียงกันชนาธิปไม่ทนชี้หน้าพร้อมพูดสวนและทำท่าจุบปากสายสุดท้ายทั้งคู่โดนใบเหลืองไปแฟนบอลในโลกโซเชียลต่างแสดงความเห็นจังหวะดังกล่าวว่านานๆจะได้เห็นเมสซี่เจของขึ้นนะฮะ อากาศมันร้อนก็ระวังด้วยนะจ๊ะ นี่คือสุข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 8 เมษายนนะครับ